หัวโนเลย โอ้ย
โอ้เละเทะเลยอ่ะ
รักษาแผล
โหน่าสงสาร
แลบลิ้นด้วย หายละ
ลิ้นห้อยเลย
หายละอ๋อเป็นมัมมี่
โอ้โหแย่เลยน่าสงสาร
น่ารักไหมใส่หมวกอึ้งอึ้งอึ้งไม่ใครอยากเป็นแมวนะมารีกับจิมมี่อยากเป็นแมวใช่ไหม ลอง เกม ไปโรงเรียนใหม่
อ่ะมาใหม่ละจะรอดไหม อ้าวโอ้โหใส่หมวกใส่หมวก
รอด
โอเค <laughs> มันยกนิ้วเยี่ยมเลย
อ้าว
อ้าว
โอ้
ตกอยู่ดี
โอ้ย
เละเลย
นะคะ โดนย่าเหรอ เอาลูกชอบอันนี้
จริงๆแมวมันไม่ซุ่มซ่ามอย่างนี้นะลูก มันก็มีตกต้นไม้บ้างเหมือนกันเออมีเหมือนกัน
เร็ว
โอ
ต้องต้องเอาดอกห้ญ้าออกเพราะดอกหญ้าทิ่มตัว
ข้างในนี้ เขาจะทำอะไรนะข้างในเนี้ยอ๋อบ้านเลขที่เขาทำบ้าน
เออ เออ อ้าว ส่วนเราเป็นแมวเราก็ต้อง เราก็ต้องบอกลาพี่แมวเราก่อน
อ้าวเราถึงโรงเรียนแล้วนะเนี่ย เราถึงโรงเรียนแล้วครับจิมมี่
เราบายบายพี่แมวเราก่อนนะ
หาคุณครูสวัสดีคุณครู
อ่ะถึงโรงเรียนละ อ่า
สวัสดีคุณครู
รอดแล้วเนาะ อ่าเราเข้ามาเรียนใหม่นะ
สวัสดีครับอาจิมมี่ เดี๋ยวเรามาหาคุณแมวใหม่เนาะลูกคุณแมว อ้าวมาลูกมา
อ่ามาครับ
โอ้โหหาวหาว
เอ้ยนะครับ
อ่ะลูกตุ๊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 กอ่ะเอาพี่หมอนตุ๊กตุ๊กไป พี่หมอนพี่หมอน
แล้วก็มาเป็นแบบนี้
เอาพี่หมอนจุ๊บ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  โอ้โหบ๊ายบายบ๊ายบายพี่หมอน
อ่าเจ้าแมวเจ้าแมวไปเรียนก่อนนะ บายค่ะ